สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับผมก็ เอ่อเช่าพระซื้อพระทุกวันนะครับเช่าพระซื้อพระทุกวัน ปล่อยพระปล่อยให้เช่าทุกวันเหมือนกัน นะครับฉะนั้นหน้าพระผมก็อาจจะ เปลี่ยนหน้าทุกวัน นะครับบางวันก็ได้เยอะบางวันก็ได้น้อย แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า จะไปเจออะไรบ้างนะครับอันนี้บอกไม่ได้นะครับ อ่ะไหนมาดูกันนะครับวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ พระเครื่องก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ นะครับ มีแล้วห้อยแล้วเรารู้สึกเราสบายใจ นะครับส่วนเอ่อ เขาเรียกว่าไง ส่วนความชอบเนี่ยนะครับอยู่ที่ส่วนของตัวละของแต่ละบุคคลนะครับว่าชอบเล่นภาพแบบไหน นะครับอ่ะไหนผมได้อะไรวันนี้ผมได้เลี่ยมเงินมากี่ชิ้นสามสี่ชิ้น องค์นี้ก็เป็นเลี่ยมเงินชิ้นแรกนะครับ องค์นี้นะครับเนื้ออย่างนี้นะฮะพระสมเด็จองค์นี้นะฮะอย่างนี้เราไม่ต้องตีทางไหนเลย นะครับตีลงปีศูนย์เก้าบางขุนพรหม นะครับบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับถ้าพิมพ์นี้นะครับพิมพ์เกศบัวตูม สวยนะครับองค์นี้สวย นะบางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับพิมพ์เกศบัวตูมเลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับปีศูนย์เก้าก็ใช้ผงเก่านะฮะของเอ่อ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับที่แตกกุเปิดกุตอนปีสองพันห้าร้อยนะครับ เอาเป็นมวลเอามาเป็นมวลสารด้วยนะครับแล้วก็ปลุกเสกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับโอราคานิยมราคาเล่นหาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับหลักหมื่นหลักแสนว่ากันไป นะครับ แต่อยู่กับผมไม่แพงแล้วฮะอยู่กับผมไม่แพง นะครับผมมีหน้าที่หาพระอยู่แล้วนะครับบางขุนพรหมศูนย์เก้านะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้ พุทธคุณสมเด็จก็ครอบจักรวาลอยู่แล้วครับนะครับคงกระพันชาตรีเข้าคาดเมหะเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับพระสมเด็จ นะองค์นี้บางขุนพรหมปีศูนย์เก้านะครับส่วนองค์นี้ก็เลี่ยมเงินฮะองค์นี้ก็สมเด็จเหมือนกันเลี่ยมเงิน นะครับ ถ้าอย่างนี้นี่ เราก็ต้องตีลึกกว่านะครับอย่างนี้จะเป็นพิมพ์เจดีละ นะครับเส้นสังกติเข้าซอกรักแร้นี่ นะครับพิมพ์เจดี อย่างนี้ต้องตีลงวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นองค์นี้ก็เลี่ยมเงินเหมือนกัน นะครับอย่างนี้ก็ต้องตีลงวัดระฆัง นะครับความสวยก็ สวยนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นพระสมเด็จนะครับห้อยก็ห้อยสมเด็จอยู่เหมือนกัน นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดีนะครับอย่างนี้โซนอย่างนี้ตีลงทางวัดระฆังนะครับ องค์นี้ ถ้าพิมพ์อย่างนี้หน้าอย่างนี้นี่ชัวร์เลยครับอย่างนี้ตีลงทางบ้านกลาง นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ขุนแผนห้าเหลี่ยม นะครับขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับอย่างนี้ตีลงทางบ้านกลางเลยถ้าถ้าหน้าตาอย่างนี้นี่ นะครับแต่หน้าออกเรียบๆอีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าอย่างนั้นก็อาจจะตีลงทางเอ่ออยุธยา นะครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นพิมพ์แบบเนี้ยนะครับตีลงทางบ้านกลางเลย องค์นี้สวยฮะนะครับแล้วก็สีสองสีอย่างเงี้ยนะครับสีสองสีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสีผ่าน นะครับสีผ่าน นะสีผ่านก็เป็นการความร้อนไม่ทั่วถึงกันทั้งองค์นะครับ นะครับความร้อนไม่ทั่วถึงกันทั้งองค์มีตรงเอ่อ สีเข้มๆนี่ก็เลยความร้อนเยอะหน่อยข้างข้างหลังข้างๆที่โซนนั้นก็ความร้อนน้อยหน่อยก็ว่ากันไป นะครับเนาะเพราะบางทีพระเวลาการเผาพระเขาก็ เอาไว้ในไหในอะไรบ้างนะครับความร้อนแต่ละอย่างก็อาจจะเขาเรียกว่าไงล่ะ อาจจะโดนไม่ทั่วทุกองค์ฮะนะครับแล้วแต่องค์ไหนใกล้ไฟไกลไฟอะไรประมาณนี้ อย่างนี้นะครับขุนแผน นะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับตีลงทางสุพรรณบุรีบ้านกลางพระขุนแผนเนี่ยนะครับคือนักรบและนักรัก นะครับเด่นทางไหนครับพุทธคุณนะครับเมตตามหานิยมแล้วก็คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับพระขุนแผน นะครับส่วนหลายๆท่านที่เข้าใจว่าห้อยขุนแผนเราได้เมียเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นความความชอบส่วนบุคคลมากกว่านะครับฉะนั้นในการเล่นพระนะฮะนะครับ ไม่ว่าจะห้อยพระอะไรนะครับ นะครับก็ดีทั้งนั้นนะครับเราเน้นเกี่ยวกับพุทธคุณด้านเมตตาดีกว่าเมตตามหานิยมนะครับโชคลาภนะครับ องค์นี้ขุนแผนก็สรุปง่ายๆก็คือนักรบและนักรัก นะครับนักรักในที่นี้ก็เด็กเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมนะครับไม่ใช่ว่ามีเมียเยอะอะไรประมาณนั้นหลายๆท่านเข้าใจว่างั้นนะฮะห้อยขุนแผนมีเมียเยอะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับเด็กเกี่ยวกับด้านเมตตานะครับ เนาะในการเจรจาในการทำธุรกิจนะครับหลายๆอย่างนะครับฉะนั้นก็ดีทุกทางเด่นทุกด้านเหมือนกัน องค์นี้เป็นแผ่นปั๊มครับ แผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับ แผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับโอ้โหเฉพาะเฉพาะงานเลี่ยมนี่ พันฮะเป็นพันฮะพันกว่าเฉพาะค่าเลี่ยมค่าเงินนี่ นะครับพ่อพรหมช่องแคนี่คงไม่มีใครไม่รู้จัก นะครับหลวงพ่อพรหมช่องแค นะครับถ้าเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงค่อนข้างจะโด่งดังมาก นะครับพระเครื่องท่านนี้มีราคาค่อนข้างที่จะมาก นะครับเป็นเกจิยุคยุคเก่าไม่ยุคเก่าฮะนะครับวัตถุมงคลท่านก็อยู่ประมาณสักปีหนึ่งกว่าประมาณนี้ นะครับนี่เป็นแผ่นปั๊มพ่อพรหม นะครับแผ่นปั๊มพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะ นะครับปีหนึ่งสองนะครับปีหนึ่งสอง สวยดีนะครับสวยดีแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ก็พ่อพรหมเหมือนกันฮะ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารูปเหมือนฮะเข่ากว้างหลังเต็ม นะครับรูปเหมือนเข่ากว้างหลังเต็มพ่อพรหมนะครับถ้าอย่างนี้ก็น่าจะออกปีหนึ่งหก นะครับอย่างนี้ก็น่าจะออกปีหนึ่งหกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะฮะ ส่วนองค์นี้ นะครับถ้าพระโซนอย่างนี้นี่นะครับพิมพ์แบบนี้นี่ผมต้องตีลงทางหลวงปู่โตะ นะครับหลวงปู่โตะพิมพ์นี้ก็น่าจะก็น่าจะเรียกว่าพิมพ์ก้างปลานะ นะครับพระหลวงปู่โตนี่ก็เด่นเกี่ยวกับด้านเมตตาเลยฮะเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมเลยหลวงปู่โตนี่ นะครับเงินทองโชคลาภเลยนะครับพระหลวงปู่โต นะครับ องค์นี้ นะครับเป็นหลวงปู่คำบุนะครับวัดกุดชมพูนะครับหลวงปู่คำบุ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะจำนวนการสร้างเท่าไหร่เหรอ เอ่อผมไม่ค่อยเก่งพระใหม่เท่าไหร่นะครับจำนวนการสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์หรือเปล่าหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะครับรุ่นอายุยืนนี่ รูปเหมือนอายุยืนหลวงปู่คำบุนี่ นะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับนะครับพระอย่างนี้นี่ ผมถือว่าเป็นเกจิที่ค่อนข้างที่จะ เก่งท่านหนึ่งนะครับหลวงปู่คำบุกุดชมพูนะครับ นะฮะแต่ก็อย่างว่านะครับราคาพระก็แล้วแต่ อาจจะพื้นที่อาจจะเล่นแรงนะครับอาจจะเล่นเป็นสายนะครับอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบดีกว่า นะครับแต่สวยไม่สวยครับทำสวยๆดี นะทำสวยดีนะครับเป็นเอ่อรูปเหมือนอายุยืนหลวงปู่คำบุ นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะฮะ เอ่อ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงิน นะครับหลวงพ่อเงิน ผมพูดให้ฟังหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับพระหลวงพ่อเงินเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านจะเด่นเกี่ยวกับทางคงกระพันชาตรีและก็ชื่อท่านเป็นมงคลนะครับ นะครับชื่อท่านก็เป็นมงคลก็เด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ หลักๆเลยหลวงพ่อเงินเนี่ยนะฮะ นะครับสายเหนียวนี่สุดยอดเลยนะ หลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ย นะครับฉะนั้นนะฮะ นะครับถ้าไม่ได้เหนียวอย่างเดียวชื่อท่านก็เป็นมงคลด้วยเงินนะครับเกี่ยวกับด้านโชคลาภด้วยนะครับหลวงพ่อเงิน นะครับใครยังไม่มีก็หาติดตัวไว้นะฮะหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับยังไงก็ ชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้วครับหลวงพ่อเงิน นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองสุขนะครับวัดสะพานสูง หลวงพ่อทองสุขที่ท่านสร้างพระนี่ตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยอ่าปลายปลายเก้าสิบกว่าจนถึงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่า นะครับใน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 บรรดาเกจิสายวัดสะพานสูงนี่ก็จะมีหลวงพ่อทองสุขเนี่ยสร้างพระเยอะกว่าเพื่อนนะครับหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อกินนี่สร้างน้อยมากนะครับ หลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อกินหลวงพ่อทองสุขนี่มีหลวงพ่อทองสุขสร้างเยอะหน่อย นะครับโซนเนื้อหาก็หลายๆโซนกันไปนะครับหลายๆโซนหลายๆยุคนะครับแต่ก็ท่านหลวงพ่อทั้งนั้นแหละฮะท่านหลวงพ่อทั้งนั้นนะครับการสร้างหลายครั้งดีกว่าผมใช้คำว่าท่านสร้างหลายครั้งนะครับหลายเนื้อนะครับหลวงพ่อทองสุขปิดตาก็เด่นทางไหนครับ เมตตามหานิยมโชคลาภนะครับสิ่งไหนไม่ดีเราไม่เอาเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับคือความหมายพระปิดตา นะฮะ องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพระนาคปกนะครับชิงเงินนะครับถ้าอย่างนี้ผมคงต้องตีลงทางกูวัดพระศรีนะฮะลพบุรีคำว่าชินนี่คือชนะนะครับฉะนั้นพระเนื้อชินเนี่ยนะครับนำหน้ามาเลยนะครับคือคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับเมตตามหานิยมเนี่ยเดินตามมาอีกทีหนึ่ง นะครับหลักๆเลยนะฮะพระกูเนื้อชินเนี่ยคือนำหน้ามาเลยคือคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับ นะครับแล้วก็มีเมตตามหานิยมนะครับแต่ตามมานะฮะนะครับแต่นำหน้าเลยนะฮะคือสายพระเนื้อชินนี่คือคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเลยสายเหนียวว่างี้ดีกว่าสุดยอดนะฮะสุดยอดนะครับพระเนื้อชิน นะครับนอกนั้นก็จะเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จหลวงปู่ทวดตรงนี้เป็นเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดนี้เป็นเนื้อว่าน นะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพระประมาณนี้องค์นี้พระพิฆเนศฮะ พระพิฆเนศพระพิฆเนศนี่ก็เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะฮะ สังเกตนะครับหลายๆครั้งนะครับเราจะเห็นที่บูชาพระพิฆเนศเนี่ยนะครับโอ้บ่งบอกถึงความ ประสบความสำเร็จความร่ำรวยเหมือนกันนะนะครับบูชาพระพิฆเนศเนี่ย นะครับผมก็มีอยู่หลายองค์เหมือนกันนะครับพระพิฆเนศ นะครับองค์นี้เป็นพระพิฆเนศนะครับ ก็ประมาณนั้นละฮะนอกนั้นก็จะเป็นสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ นะครับ แล้วก็ นิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะ ก็อย่างไรแล้วนะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในการสะสมพระเครื่อง นะครับพระเครื่องไม่มีคำว่าแพงนะฮะ นะครับอยู่ที่เราพอใจหรือเปล่าในการเช่า นะครับ ฉะนั้นนะครับในการเล่นพระเครื่องนะพยายามศึกษาด้วยตัวเราไว้นะครับ นะครับยิ่งถ้าเรารู้พระเครื่องเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งจะสามารถ หาพระเครื่องได้ในราคาที่สามารถจับต้องได้ นะครับแต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องเลยนะครับเราก็อาศัยผู้รู้ผู้ชำนาญการให้เขาชี้แนะช่องทางให้ก่อนนะครับอ่ะอย่างไรแล้วนะครับนะครับ วันนี้ก็ ผมก็ ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวถ้า subscribe ผมได้เยอะๆถึงจุดจุดหนึ่งถึงเป้าหมายเดี๋ยวผมจะ มาแจกพระแจกวัตถุมงคลให้ นะครับยังไงก็ฝากกด subscribe ผมด้วย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ สุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ